แต่วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราไปโรงเรียน วัดป่าถ้ำภูเตยครับ
อ่า ไปเลี้ยงเด็ก
อ่า
วันอะไรวันอะไร วันแม
วันนี้เรา
่
ไปบริจาคของครับวันแม่
อ่าแล้ววันนี้เรามากี่คัน มีต้อนรับสมาชิก
ห้าคันครับ
สมาชิกใจนี่นี่น้องน้องใหม่น้องใหม่น้องเสือดำ
เสือดำ
แหม เสือโคร่งเสือโคร่ง
แล้วก็มีเสือโคร่งแล้วก็เสือขาว
เสือขาว มาโน่นโน่นสีข้ามอยู่นู่น วันนี้วันนี้ขาดน้องล่ำซำ น้องล่ำซำติดภารกิจ
ขาดล้ำซ้ำไปรู้สึกว่าแม่มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ่ะในกลุ่มอ่ะ
นี่ สวัสดีครับท่าน
เฉาก๊วยเดินแล้วดีเหนียวหนึบหนับ
ท่านจะไปไหนนะท่านตอนเนี้ย
อยู่จุดพักรบไอ้นี่ครับหมวดทางหลวง
ทองผาภูมิเนอะเราเดินทางแต่เที่ยงคืนนะเมื่อคืนเนี้ยนะ
ทองผาภูมิ ครับผมมาถึงนี่ตีสี่
ใช่ ตีสี่ก็เลยแวะ แวะพักนิดนึง นอนหลับตา
นี่ ดูบรรยากาศแล้ว
บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวแปรงฟันล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนิดนึงก่อนเข้าโรงเรียน ไปทุกคนพร้อม
Let's go.
ไปไปไป ตั้งขบวนแล้วค่ะ นี่มาหน่อยมาหน่อยมาด้วย มาหน่อยมาส่งของนะคะ แวะมาหาพวกเรา ข้างหน้าชัน ขึ้นไปแล้ว ชันนะข้างหน้าชันจุดชมวิวไง มาแล้วถึงจุดนัดหมายนะคะ อ่า อะไรนะ จุดชมวิวเนินสวรรค์ทองผาภูมิ เนี่ย
ถึงจุดชมวิวเนินสวรรค์ครับผม
สวยมาก ไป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 ตรงโน้น
ดูบรรยากาศรอบๆ
ไปสกายวอล์กตรงโน้นมา สวยมาก สวยมาก ก่อนจะเข้าโรงเรียนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ออกจากแม่กลองมาเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ออกไปกี่โมง
เที่ยงคืนค่ะ
เออเที่ยงคืนครับ
โอ้เที่ยงคืนเลยเหรอ
ครับแล้วก็ไปนอนที่ไอ้
เอามา
อ๋อไปถึงก่อนแล้ว
เป็นไง
ทางหลวง ทองผาภูมิครับ
เป็นไง
อันนี้ก็
ไม่มานอนนี่นอนนี่สบาย
บรรยากาศนะ
ดูครับบรรยากาศสุดยอด สวยมาก
ลง TikTok ลง TikTok
ชายคนนี้
หน้าตาไม่ดีแต่สะอาดสะอ้านตลอดเวลา
นี่
别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。
อุ้ยกูเจอลิงสแหม่ด้วย สวัสดี ลิงสแหม่ จิ๊ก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  หัวหัวหัว
เรียบร้อยแล้วแผลไปหน่อย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
คิดตูดหรอ ถอยเขา
ไหลไหลเฮ้ยอะไร
เดินนั่นน่ะไม่เดินนั่นน่ะพอขึ้นมาขึ้นไม่ได้
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรรถน้อง
ไม่เหมือนเรือ
ทำอะไรรถน้องฮะ
เรือนะ ไม่เป็นไม่เป็นเรืออะไรเฮียกูพอกูพอกูช้าเองก็ไม่ไปเลยกูกูจะบอกอย่าให้ไปเลย
เออ ทำอะไรรถน้อง เอ้ย ได้ได้แผลเลยนะคะ นิดนึง
แม่พี่จ้างเมียอยู่บ้านสองพัน
อืม
คือไม่อยากมาด้วย เพราะว่าคืนพรุ่งนี้จะมีของดี
อ๋อ น้องโค
ๆเอ้ยคืนนี้แหละคืนนี้แหละ
คืนนี้จะมีน้องโค
ใช่ก็ใครเอาเอาผัวมาก็ก่ายไว้ดีนะ
อืมพวกพี่ๆกำลังเตรียมตัว จะเข้าโรงเรียนกัน จุดนัดพบ คุณตรงฟันดำปีเลยครับ โอ้โห ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนบ้านป่าภูเตย ชาวบ้านก็มารอกันเต็ม ก็ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ อ่า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะกันนั่งนะคะ นี่นี่เห็นไหมแกะถึงแล้วลูก ยกไปเลยลูกไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเดี๋ยวค่ะ เด็กๆไปทางนู้นบ้างครับ
นู่นเด็กๆไปช่วยทางนู้นแม่ลูกไป
คันขาว
แบ่งไปลูกจะไปกันหมดเวลาไปอย่าไปหมดลูก
ยัง ยกจักรยานปั่นเล่นเนี่ย
ลูกต่อแถวทางนี้ค่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเอามาบริจาค
อันนี้เด็กๆมาช่วยขนนะคะ
ไม่ต้องไปก็ได้แต่คนเดียวก็ได้สีน้ำหวาน
อืม
ยกไปดิยกไปดิ
ช่วยกันมันหนักมันหนัก ก็ทำกับข้าวเลี้ยงกันเยอะเลยนะคะ โรงครัวโรงเรียนเพื่อให้ทันเลี้ยงน้องๆตอนเที่ยงนี้ ของเรา KaHay Camp ค่ะ ขนมขนม KaHay Camp หายแคมป์นะคะ เราก็นำขนมมาเลี้ยงนะคะ น่ารักมากเป็นขนมกล่องน่ารักเป็นเค้ก
ไม่ใช่คนที่ลงไป
พวกพี่ๆก็เร่งทำอาหารกันใหญ่เลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้ อันนี้ โน ขนมของเรามาดู นี่ จัดให้เด็กๆ อืม
สั่งครับ
สร้างภาพในนามของกลุ่ม KaHay Camp
ครับผม
อืม
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอ่อที่สนับสนุนด้วยนะครับผม
ในกลุ่ม ใช่ในกลุ่ม KaHay Camp ทุกคน หมดขวดครับ เด็ก โซดเฮ้ยใครเลี้ยงหมดเลย อูมามิครับ อูมามิ อันนี้คือรสอะไรครับ รสมือ
รถมือเราเอง
รสมือเราเองนี่นี่ดูรสดีเป็นโซ
เชฟรับประกัน
เชฟแล้วเหมือนกันครับ ใช่ไหมครับเชฟ
โซเดียมล้วน
อ่า
เค็มทุกอย่างที่ใส่
เราต้องเราต้องเพิ่มโซเดียมให้กับเด็กๆครับ
ที่ใส่เนี่ยคือเค็มทุกอย่าง ไม่มีอะไรหวานเลย
ๆไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
อ๋อเดี๋ยวเบาหวานนะ
เดี๋ยวติดตัวหวาน
เราใช่เราห่วงเด็กเป็นเบาหวานครับ
ไอโอดีนไอโอดีน
ใช่ อืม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  รส
ขาดมันมีได้ไงวะ
อ้า ว ว่าไงครับเชฟ อันนี้ขาดไม่ได้
เดี๋ยวจะไปก่อนไปก่อน
เหมือนยังไม่พอ อืม อูมามิค่ะ อืมแผนกนี้แผนกล้างไก่
ไก่ทอดครับไก่ทอด
ไก่ทอด คุณไทย
หาดใหญ่
หัดใหญ่เปล่า คุณคุณครูที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย คุณครูสวยเนาะ คุณครูที่นี่สวยเนาะ
สวยครับ
<laughs> ดูแต่ละคน เออ น่ารัก
อยากจะย้ายมาเป็นนักเรียนที่นี่นะ
<laughs> อยู่ปออะไร
ปอเต็มกระดอย
ไม่เดี๋ยวนะ ครูว่าไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยดูโอ้ดูดิจง
น่ารักอืมเช็ด
เนี่ยมีเช็ดอย่างปานี่ คุณครูเดี๋ยวผมไปช่วย
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนอย่าไปไหน
ไปช่วย
ไปช่วยคุณครูเช็ดอืม
เนี่ยผัวเขามารออยู่เนี่ย
เอาลง <laughs> ไม่ใช่นะคุณครูผู้ชายโอ้ดูครับทอดไก่ครับนี่ดูดูโอ้โห เป็นไง
คนขายไก่
สุดๆอืม
นี่แล้วก็นี่ ถ้าเคี่ยวน้ำตาลปะ
ถ้าเคี้ยวตาลอันนี้เคี้ยวตาล
เคี่ยวตาลที่บ้านทำงี้เลยปะ
สุดๆสั่งสั่งสั่ง เจ้าของไก่นะเจ้าของไก่ เจ้าของไก่จ้าดูดู
ทำงานอย่ากลัวร้อนนะครับ
ชี้นิ้วสั่งชี้นิ้วสั่ง
ทำงานอย่ากลัวเหนื่อยมันเหนื่อยไม่ได้ตังค์เออ เดี๋ยวไปคนละสามสิบค่าเข้าใจ
ขอชิ้นนะ
เฮ้ย
เคล็ดลับนะครับน้ำไก่ต้องท่วมแบบนี้
เป็นถ่ายบ้างเป็นถ่ายบ้างนะ
อืม
เป็นถ่ายไหม
ไง
ยกมาดิยกมายกถ่ายลงมา
เด็กๆรับข้าวครับเด็กๆอืม เอาเด็กๆรับข้าวลูกอืมอยู่ปออะไรกันเนี่ยหนูเนี่ยฮะ อยู่ปออะไรกันเนี่ย
มีขนมจีนอ่ะ
กับข้าวน่ากินมาก สุดๆอ่ะ มี แกงเขียวหวานลูกชิ้นขนมจีน มีผัดกะเพรา ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราหมูสับ น่ากินมาก มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย ไก่ไก่ทอด นี่นี่นี่พ่อครัว นี่ ปีกไก่ทอด มีขนม โอ้มี ปลาหมึกด้วย ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย <laughs> น้ำน้ำน้ำดื่มจัดเต็ม อันนี้น่าจะเป็นไอศครีม ไอศครีม อันนี้เป็นขนม ขนมเหมือนกัน รางวัลนะคะ ที่กลุ่มลุยป่าฝ่าดง ของแจกของรางวัล สุดสุด สุดสุดๆแจกคือที่สุดแล้ว มีเบเบดด้วย ตุ๊กตา ตุ๊กตา
ตัวเลขที่หายไป
เป็นการ์ด มีนาฬิกา มีนาฬิกา
ทีมละสิบคนหัวหน้ากลุ่มกับหัวหน้ากลุ่มคัดสรรมาเลยค่ะ
ตุ๊กตา เยอะมาก เด็กๆอยากได้ของเล่นอยากเล่นกันนะดู สดๆ โอ้โห แย่งกันออก
กลุ่มไหนที่ได้ชนะได้เบเบมีสามตัวค่ะ กลุ่มไหนที่แพ้ได้อันนี้นะคะ และก็เงินรางวัลหนึ่งหมื่นนะคะ อ้าวค่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆใจเย็นๆอ้าว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
คนสั่งคนหนึ่งลูกคนสั่งคนหนึ่งไปซ้ายไปขวา
โอ้ยเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเหมือน
อย่าอย่าทำเชือกหย่อนอย่าทำเชือกหย่อน
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เอาแล้วแล้วหนึ่งนาที
ช้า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 
อ้าวเหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
เอ้ยได้
สามสิบวินาที
อย่าทำเชือกหย่อนดิ
เหมือนอยู่นะ
สิบวินาที
ห้าพันนะคะห้าพัน นี่นะคะห้าพัน แบงค์อาวุธ ห้าพันรับตังค์ด้วยค่ะ อ่า ว้า โชว์โชว์ว้า
เดี๋ยวนับรวมกันได้รางวัลใหญ่ลดไปห้าพัน
ห้าพัน โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์ตังค์หน่อยเออ
ขอบคุณค่ะนะคะมือเราอาจจะไม่สะดวกนะคะสำหรับกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะลูก
นะคะลูกตรงบริเวณที่เราถ่ายนะคะนี่ลูกเราจะ
ดู รองเท้าของน้องๆนะคะ มีแต่ลูกรัง น้องบางคนก็ไม่มีรองเท้านักเรียนก็ ต้องใส่รองเท้าแตะนะคะ แจกขนมให้เด็กๆแล้วนะคะ กิจกรรมสุดท้ายคือแจกขนมให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ก่อนกลับบ้าน ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มกันเลย
ต้องมีหลักฐาน ใครก่อนวันที่หนึ่งมกรา
อ้าวอ้าวอ้าวบ้า อ้าว
ไปลงหลุมลมข้างข้างซ้ายสุดไงไอ้ข้างขวาสุดอะ
มันจะ มันมีลุ่มอยู่ลุ่มนึง
บุ้มอะไรหนักเลย
ที่ดินเยอะมากเยอะมาก ไปดิ น็อตน็อตไปเลยเร็วเร็วไปเลยเร็ว ดีนะ ลุงปันไปไหนมาคะ ไปเชียงราย อุ้ยเก่งมาก เอามาจากเชียงราย จะลงไปใต้ อันนี้มาเที่ยวใช่ไหมคะ
โชคดีโชคดีโชคดีครับ
จะชน
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ KaHay Camp ด้วยครับ